สวัสดีตอนบ่ายจากอังกฤษจ้าท่านผู้ชม วันนี้ ส้มจะพามาชม ดอกกระเทียมเหลือง ที่ธรรมชาติให้ส้มมาจ้า แต่ช่วงนี้ ดูดอกบัวก่อนนะจ้า ดอกบัวเก่าแก่จ้า เป็นมรดกตกทอดจากพ่อสามีให้ส้มมา กอของเขาจ้า60 กว่าปี ตั้งแต่สามีส้มยังแบเบาะอยู่เลยจ้า ที่อังกฤษ ฝนตกมา 3-4 วันแล้วล่ะจ้าทั้งวันทั้งคืน ไม่หยุด นี่แหละจ้า ดอกกระเทียมป่า สีเหลือง สวยมากๆจ้า ดอกของเขาไม่มีกลิ่นหอมจ้า แต่ใบของเขา ถ้าดึงออกมาหอมเหมือนดอก หอมเหมือนกระเทียมจ้า เดี๋ยวไป ดูกันใกล้ๆนะจ้า ฝนก็ตกดีจังเลยจ้าสายฝน ดอกบัว อยู่ข้างๆจ้ะชมดอกบัว อีกมุมหนึ่งจ้ะอัน ดอกนี้กำลังตูมเดี๋ยวก็บานจ้ะบานแค่2 ดอก เดี๋ยวพอสักพักหนึ่งเขาก็จะหุบไปจ้ะ อันนี้ ดอกกระเทียมป่าสีเหลืองจ้ะสวยมาก สวยสุดๆเลยจ้ะ เขามาเกิดด้วย ทีนี้ส้มไม่ถอนเขาออกจ้ะก็เลย ลองดึงใบเข้ามาดมดูก็คล้ายๆ กลิ่นกระเทียม ส้มก็เลยปล่อยเขาทีนี้เขาก็เลยออกดอกเป็นสีเหลืองจ้ะ ก็เลยดีใจมากๆเลยจ้ะธรรมชาติให้มา แต่เขาไม่มีกลิ่นหอมจ้ะเพื่อนๆไม่มีกลิ่นหอม แต่มีแต่ความสวย พยายามขยายพันธุ์ เดี๋ยวจะพยายามอีกจ้ะปีนี้ปีที่แล้วก็ขยายบ้างแล้วจ้ะ อันนี้ส้มขยายพันธุ์มาตรงนี้จ้ะ เขาดอกเขาจะโรยแล้ว เขาเกิด เอามาใส่กระถางไว้ เขาเกิดกับผักชีจ้ะผักชี2 ต้นนี้ จากปีที่แล้วจ้ะ ก็หิมะตก หนาวขนาดไหนเขาก็ยังยืนต้นอยู่จ้ะส้มก็เลยเอาปลูกไว้กับ กระเทียมป่า จะเอาเมล็ดเขาจ้ะ เพราะว่า ต้นเขาทนขนาดนั้นเมล็ดเขาก็คงจะทนมากๆเลยจ้ะ ก็เลยออกดอกแล้วจ้ะเดี๋ยวจะได้พันธุ์แน่นอน ต้นเขาใหญ่มากเลยจ้ะเขาล้มด้วยเวลาลม หอมมากๆเลยจ้ะผักชีบ้านเรา ขอบคุณที่รับชมนะจ๊ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะจ๊ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า